ไอ้ยะ คุณผู้ชมครับ ใบนี้ครับคุณผู้ชม ป้า เจออีกแล้วครับด่างติดชมพู ว้าว สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ที่น่ารักอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับมาตามล่าหาบอนหมอกมรกตด่างนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมก็ จะเจอนะครับเป็นต้นที่แบบว่าไม่ค่อยที่จะด่างเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะเรามาซ้ำที่ หมายเดิมนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ นะครับ ก็ถอนเอารากมานะครับแต่เขาก็ยังมี รอยด่างอยู่แบบนี้นะครับเราก็เอาไปลุ้นได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ มาซ้ำหมายเดิมนะครับพอดีมาตลาด พาแม่มาตลาดนะครับก็เลยผ่านมาตรงจุดจุดนี้นะครับรถจอดถ่ายญี่ปุ่นนะครับพี่น้องครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ สิได้จักต้นบอนะครับกะ มีได้มาแล้วนะครับต้นหนึ่งนะครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็ด่างอยู่สองจุดนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็มีจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงก้านนะครับดูตรงก้านก็ ก็มีรอยด่างขาวๆแจมอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แต่ก็ด่างไม่ค่อยเยอะนะครับเอา เก็บไว้ครับหนึ่งต้นนะฮะวันนี้ไม่ได้เอาเสียมมาอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการมานะครับ ไม่ได้เตรียมการมาเลยนะครับป่านี้ก็เอาไปประมาณสิบกว่าต้นแล้วนะครับคุณผู้ชม ไอ้ยะ คุณผู้ชมครับ ใบนี้ครับคุณผู้ชม ป้า เจออีกแล้วครับด่างติดชมพู ว้าว นี่ครับ ก็ถือว่าด่างเยอะนะครับ ถือว่าด่างเยอะนะครับ ติดชมพูเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห กล้องไม่ค่อยที่จะโฟกัสเท่าไหร่นะก็ยังใช้เป็นกล้องโทรศัพท์มือถืออยู่เช่นเคยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหโชคดีอีกแล้วนะครับโชคดีอีกแล้วนะฮะ ใบนี้ใบแรกใบแรกไม่ด่างนะครับใบแรก แต่ว่าใบล่าสุดนะครับด่างนะครับคุณผู้ชม ตระกูลบอนตัวนี้ก็จะเป็นบอนหมอกมรกตนะครับ เป็นหมอกมรกตนะฮะแล้วเราจะเอายังไงล่ะทีนี้นะครับ ดูความสวยงามครับ มันต้องหาดีๆนะครับเพราะว่ามันมีใบผักบุ้งนะครับคุณผู้ชม มีใบผักบุ้งแจมอยู่ด้วยนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ นี่ครับต้นที่สองนะฮะ ต้นที่สองครับ แบบนี้เก็บนะฮะ เก็บได้ครับ ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ตรงหูนี่ครับ นี่ สวยงามนะครับ ด่างสามสีแบบนี้นะครับ เราเอาไปลุ้นได้นะครับ โอ้ ถาก่อนได้แม่เด้อถาก่อนเด้อ เจอด่างสามสีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวหาต่อนะครับ หาต่อก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะครับ โอ้คิดว่าจะไม่เจอนะครับ เจอจนได้นะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ คุณผู้ชมสรุปก็ได้มาวันนี้นะครับสองต้นนะครับ เป็นหมอกมรกตด่างนะครับ ให้ดูความสวยงามนะครับ อันนี้ผมจะปลูกลงดินเลยนะครับ คุณผู้ชมเนื่องจากว่านะฮะเวลาเราปลูกลงดินเนี่ยใบเขาจะไม่เหี่ยวไม่เฉาเหมือนที่เราใส่ กระถางนะครับ อ่าเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็เสียดายใบนะฮะแต่ว่า พอใบใหม่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังมีความด่างให้เราอยู่นะครับ นี่ก็ ถือว่า มีรอยด่างนะครับ เป็นใบใหม่นะครับ ใบใหม่ นี่ครับความด่างของเขานะครับ ได้มาสองต้นนะครับเอามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะปลูกแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นต้นก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมครับ นี่ต้นก่อนนะครับ ปลูกก็ ไม่เห็นว่าเขาจะเหี่ยวเลยนะครับ ถ้าเราปลูกลงดินแบบนี้นะครับ ก็ได้หัวมาด้วยนะครับ หัวได้หัวได้รากมาเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลูกเลยนะครับ ที่ได้มาในคลิปก่อนๆนะฮะก็มีอยู่สองต้นนี้ครับนี่ต้นนี้ก็แทงใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ด่างนะครับ ความสดชื่นก็ยัง เนี่ยครับยังมีความสดอยู่นะฮะแล้วก็มีแทง ใบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เริ่มที่จะ เริ่มที่จะด่างเหมือนกันนะครับ ใบนี้นะฮะ เขาก็จะมีรอยด่างๆอยู่ขอบข้างนี้นะฮะ แต่ยังไม่ได้กัดสีนะครับ เพราะว่า ถ้าใบเขาแก่ขึ้นมานิดนึงเขาก็จะกัดสีครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกก่อนแล้วกันนะครับ ปลูก แบบธรรมชาติไปเลยนะฮะเขาชอบดินแบบธรรมชาติ เราก็ต้องปลูกแบบ ธรรมชาติให้เขานะครับ คุณผู้ชมนะฮะอันนี้ดูด้านหลังใบครับ ด้านหลังใบก็ถือว่า เห็นไหมครับ ด่างทะลุหลังใบเลยนะครับ นี่นะครับ มีติดชมพูมาด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการปลูกก่อนแล้วกันนะครับมันจะมืดซะก่อนนะฮะ นี่แหละนะครับคุณผู้ชมนะฮะปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเมื่อเขาชอบอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ ครับเราก็ปลูกใส่นะครับสวนที่แบบว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็มีน้ำ นะครับนี่ครับน้ำไหลตามคลองแบบนี้ตลอดนะครับ เขาจะได้มีความสดชื่นอยู่ตลอดนะครับเหมือนต้นก่อนนะฮะอย่างต้นนี้ นี่นะครับเขาก็มีความแข็งแรงนะครับใบไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ นี่ ความด่างนะครับอาจจะด่างน้อยแต่ก็นะฮะไม่เป็นไรนะครับ สายลุ้นนะครับแต่เขาก็ยังมีความด่างให้เรานะฮะได้ลุ้นอยู่นะครับ ยังมีความด่างแบบธรรมชาติให้เราได้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งต้นนะฮะก็ถือว่าด่างสวยนะครับตัวนั้น อีกต้นหนึ่งเนี่ยจะด่างลงก้านนะฮะแต่ต้นนี้ก็นะครับเนี่ยครับตรงก้านเขาก็จะมีเป็น อ่า นี่ครับด่างขาวๆนะครับเป็นเส้นอยู่นะฮะ จะมีรอยด่างขาวขึ้นมาแต่อาจจะขาวไม่เยอะนะครับอาจจะขาวไม่เยอะแต่ก็ ยังมีรอยด่างๆนะครับตรงจุดนี้ให้เราได้ดูอยู่นะฮะว่าก้านของเขาเนี่ย ด่างอยู่นะครับ แล้วมาดูต้นที่สองนะครับอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นแบ็กเมจิกนะฮะ นี่แบ็กเมจิกกายนะครับ เมื่อเอามาลงดินแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่านะฮะเขา มีความสมบูรณ์ดีครับคุณผู้ชมนะครับสมบูรณ์มากเลยนะฮะ ดูดิแทงหลอดแทงไหลนะครับอันนี้ให้ดูแบ็คแบ็กเมจิกก่อนแล้วกันนะฮะแบ็กเมจิกกายนะครับดูลำต้นนะฮะอันนี้ปลูกได้ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เองนะครับเนี่ย แทงหลอดแทงไหลขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ต้นอวบมากเลยนะฮะนี่หนึ่งไหล สองไหลครับคุณผู้ชม หนึ่งไหลสองไหล โอ้โหไหลเพียบเลยเนี่ยนะครับ สามไหล สี่ไหลครับคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ โอ้โห ดูครับ หนึ่ง นี่ไหลหนึ่งนะครับนี่ไหลหนึ่ง ไหลนี้ยาวออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม หนึ่งไหลสองไหลสามไหล แล้วก็ นี่ครับไหลที่สี่นะครับ แล้วก็รากของเขาครับรากของเขาเดินดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะฮะทำแบบนี้นะครับก็เอาฟาง ปกคลุมไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขามีความชื้นอยู่ตลอดครับคุณผู้ชมนะฮะ แบ็กเมจิกกายนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะฮะก็มีนี่ครับน้องตัวเล็กขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แทงใบขึ้นมาแล้วมาดู ต้นก่อนๆนะครับนี่ต้นก่อนๆอันนี้ยังไม่มีหลอดนะครับยังไม่มีหลอดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นหมอกมรกตด่างนะครับด่างติดมานิดนึงครับเอามาลุ้นได้นะครับ ส่วนต้นที่สองที่เอามาวันนี้ครับ มาดูความสวยงามนะครับ นี่ครับ ปลูกลงดินแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็มีติดชมพูมานะครับเป็นด่างสามสีนะครับ ด่างสามสีด่างที่ตรงหูนะครับก็หลายจุดเหมือนกันนะกระจัดกระจายนะครับ แล้วก็ผมได้เอาฟางนะครับเอาฟางวาง ปกคลุมไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขา มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับมี นี่ครับสีขาว สีขาวอยู่ที่ก้านนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะแต่ก็ยังมีสีขาวให้เห็นอยู่นะครับ เป็นเส้นขึ้นมานะครับเป็นเส้นสีขาวขึ้นมานะครับ ใบนี้ก็ถือว่าด่างเยอะนะครับคุณผู้ชมนะฮะ โอเคครับก็เอามาฝากกับคลิปคลิปนี้นะครับหมอกมรกตด่างนะครับได้มาอีกสองต้นในวันนี้นะครับก็สวยงามอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นแรงใจให้เอประจักษ์ชัยด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ ชอบเลี้ยงบอนนาด่างนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีก็เรามีแบ่งปันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะคลิปคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ